สวัสดีค่ะ อยู่กับนกกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ Good morning นะคะ เช้านี้หมอก กำลังลง หนาวมากเลยนะคะตอนนี้ หนูก็โดนเจ้าตัวเล็กปลุกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ตั้งแต่ตี 4ก็อรุณสวัสดิ์นะคะ เช้านี้ก็ทำคลิปมาพูดคุยกับพี่ๆนะคะ ไม่ทราบว่า ก็วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์หลายๆคนคงจะเตรียมตัวเดินทางไปทำงานเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะคะ มีความสุขกับการทำงาน หรือใครที่ อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ขอให้ มีความสุขนะคะ กับการใช้ชีวิต อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเราเห็นตัวอะไรนะ อยากไปหาพี่แต่พี่ไม่ยอมเล่นด้วยนะคะ อยากไปเล่นกับพี่หมีไปปลุกเขาโดนเขาดุหลายรอบไม่ยอมนะ เดี๋ยวนุกจะพาไปดูเบื้องหลังว่า ไข่นุ้ย จะ เข้ากับพี่หมีได้หรือไม่นะ เพราะว่าน้องอยากเล่นกับพี่แต่พี่ไม่ยอมเล่นด้วยนู่นนะคะ เห็นแต่อยู่ตรงนู้น ตามกันไปเลยค่ะ เลย เร็วแล้ว อยากเล่นอยากเล่นกับเขา ยอมทุกอย่าง ไหนไปใหม่สิ ไปยังไง ไปใหม่ดิ เสียฟอร์มผู้สาวหมดเลย ขยะขยะโอ้โห มานี่มา ไข่นุ้ย ว่ะ เอาอย่า ก็มาดิครับ ก็มาดิครับหมีบอกอย่ามากวนนะ ไม่อยากเล่นด้วยเว้ย ไปไกลๆเลย เล่นด้วยหน่อย อันนี้อย่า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  อย่า ลีลาไข่นุ้ยไม่ธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห มาไหมลูกมาไหม แป๊บหนึ่งพักเอาแรงแป๊บ มาแล้วแล้วอีกลองครั้งหนึ่งแล้วเผื่อพี่หมีเล่นด้วยแล้ว ว้าดีมากดีมากดีมากโอ้โหความเร็วสูงโอ้โหฟาสแปด เล่นหน่อยค่ะเล่นกับนุ่นหน่อยค่ะ ทำไมอ่ะหนูไม่น่ารักตรงไหน นี่ไปแอบกินข้าวเขาอีก ตัวอะไรเนี่ย เฮีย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  กุมาดิครับกุมา เฮียกุมาดิครับ มันกลัวซะที่ไหนล่ะนี่เออเออโตแล้วไงเออเออเอาสิเอาสิเออเออเออ เออ มันสู้จริงเว้ยตัวน้อยๆเนี่ย เลี้ยงหมาตัวเมียหรือหมาตัวผู้เนี่ย มีบอกว่าอย่ามากวนจะนอนตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเฮ้ยโอ้ย ดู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  ยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่ยอม จะเล่นกับเขา อุ้ยตกใจ เอามองบน ง่วงยัง ตื่นพานุกตื่นตั้งแต่ตี 4โอ้ ฉันจะบ้าตาย นอนเถอะค่ะ ฉันต้องเฝ้าเธอตลอดไม่ได้นะ ฉันก็อยากมีชีวิตส่วนตัวนะ เธอจะมาร้องเอะอะโวยวายตลอดไม่ได้นะ ถ้าไม่อยู่ด้วยก็ร้องนะคะร้อง หมดฤทธิ์แล้วไปไหมพาไปนอนไปไหม เดี๋ยวพาเข้านอนไปไหม ไปนอนปะ ที่นอนดีๆมีไม่นอน ห่มผ้าให้ดีๆไม่ยอม อยากมานอนกับพี่ แต่พี่เขาไม่ให้นอน บัลลังก์เมฆเขานะเห็นไหมนะ เขาไม่เล่นด้วย ทำยังไง ส่งกลับบ้านดีไหมนี่ ส่งกลับบ้านไหมคะ กลับไหม เขาเลี้ยงคู่นะคะ ตัวผู้กับตัวเมีย แต่เขาเอาตัวผู้ไว้ เขามีเพื่อน โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย มันเป็นสันๆเลย แล้วไปดูหมี พี่หมี เล่นกับพี่หมีแล้ว เดี๋ยวนุกจะยองขยับว่าเขาจะมาไหม หมี พี่หมี นะครับ พอแล้วครับ ฮึบฮึบ ดูว่าทุกอย่าง เฮ้ย เออ ก็มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เออ กลัวที่ไหนล่ะ เออ เออ มาดิ เออ กลัว เอาที่ไหนล่ะ เอาอีกลูก เออ ฮ่า ฮ่า ใช้พุงให้เกิดประโยชน์ลูก เอาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิครับ หมีบอกว่าไปไกลๆได้ไหม เสียงดัง จะนอน จะนอน เฮีย เฮีย ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด เออ ยังไปปลุกพี่มันอยู่ พี่บอกว่ายังง่วงอยู่เลย เออ ก็มาดิครับ เออ เออ เขาไม่เล่นด้วย จะให้ทำไง ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ใครจะบ้ามาเล่นกับเจ้าเนี่ย แต่เช้าเนี่ย มาแล้วครับ มาแล้ว ไอ้ขี้ดื้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับนุกกี้และพี่อดิศรด้วยนะคะ ช่องอดิศรแฟมิลี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า